สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาขึ้นน้ำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาสองวันนะครับสองวันก็ดูน้ำยุบไปนะครับ อันนี้คือลักษณะน้ำยุบไปประมาณสองศอกนะครับสองศอกที่เราวิทย์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาดูลักษณะข้าวกันนะครับว่าการที่เราวิทย์น้ำใส่แบบนี้ เราได้อะไรนะครับ อย่างแรกที่ ผมจะบอกทุกท่านเลยว่า ข้าวมะลินาปีเนี่ย เราวิทย์น้ำใส่นะครับ หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเนี่ย เพื่อควบคุมหญ้านะครับ การที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปในขนาดดินแห้งเนี่ย นะครับ ขนาดดินแห้งแต่มีน้ำนะครับ ความหมายของดินแห้งและมีน้ำก็คือเราฉีดในลักษณะดินแห้งแบบนี้เลยนะครับ ฉีดเสร็จสองวันเราก็เอาน้ำในบ่อเนี่ยวิทย์ใส่เลย อันนี้กรณีคนมีน้ำนะครับ วิทย์ใส่เลยนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ฉีดยาให้หญ้าเนี่ยมันได้รับสารเคมีก็คือยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วมันก็อานในขณะที่ต้นมันยังเล็กอยู่ นะครับ หลังจากที่ต้นมันเล็กไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็เอาน้ำรวบนะครับ เอาน้ำรวบยอดมาเลย หรือว่ารวบโคนรวบ กอมันนะครับ เมื่อเรารวบโคนรวบกอมันเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะรอดหรือว่ามันจะเหลือมันก็จะเหลือแต่ ไอ้หญ้าที่มันออกดอกแล้วนะครับ ก็คือหญ้าที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ในชนิดที่ว่าเป็นดอกนะครับ จะเป็นดอกอ่อนดอกแก่ก็แล้วแต่ เดี๋ยวดอกเหล่านั้นอ่ะมันก็แก่แล้วก็โทรมลงไปเอง แต่ไอ้ที่เราวิทน้ำเนี่ยเราวิทคุมเพื่อไม่ให้ไอ้กอข้างล่าง หรือว่ากอของแม่มันเนี่ยแตกยอด ลูกอ่อนลูกแก่ขึ้นมาใหม่นะครับ เราถึงได้วิทน้ำ เข้าไปให้ท่วมกอนะครับ หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าอันนี้คือเหตุผลนะครับ แต่ หลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็หล่อน้ำเนี่ย เราจะไม่มีการ ใส่ปุ๋ยนะครับ จะไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่มีการฉีดยาใดๆเลย มะลินาปีถ้าคนมีบ่อเนี่ยมีบ่อมีสระแบบผมเนี่ยหรือว่า มีนาแบบเนี้ยนะครับ มีบ่อสระน้ำสามารถวิทน้ำใส่ได้เนี่ย มะลินาปีเนี่ยขอแค่คุณฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วคุณก็หล่อน้ำใส่ นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยไปจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะแห้งเอง เมื่อน้ำแห้งเองปุ๊บ รอบต่อไปที่คุณจะมาใส่น้ำหรืออาจจะมีฝนตกแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาแล้วนะครับ กลางกลางสิงหาแล้ววันที่สิบห้าแล้วสิบห้าสิงหาข้าวผมเพิ่งจะได้แค่คืบเดียว เพิ่งจะมีต้นนิดเดียวใบนิดเดียวเอง ฉะนั้นเราจะใส่ปุ๋ยตอนไหน เราจะใส่ปุ๋ยต่อเมื่อ ข้าวมีกาบต้นที่เหลืองใบที่เหลืองเห็นไหมครับตอนนี้มันจะมีสีคลอโรฟิลที่เขียว นะครับมันจะไม่เหมือนข้าวกลางปีหรือต้นปีนะครับอันนี้มันเป็นข้าวปลายปีปลายปีเห็นไหมครับว่าลักษณะต้นข้าวเล็ก เหมือนที่ผมอธิบายยิ่งต้นข้าวเราปลูกช้ายิ่งเขียวยิ่งงาม เป็นเรื่องปกติเพราะว่าข้าวเนี่ย มัน ต้นเล็กนะครับการเดินรากการหาอาหารมันใหม่นะครับมันยังใหม่อยู่ก็คือต้นข้าวเนี่ยมันใหม่อยู่ รากก็ใหม่ต้นก็ใหม่ยังไม่มี การโดนทำลายจากแมลงนะครับหรือว่ารากเขาเนี่ยยังไม่ได้ไปโดนการทำลายของ สิ่งที่ไม่ดีต่อข้าวอย่างเช่นเชื้อรานะครับเชื้อราจากดินนะครับ เพราะว่ารากข้าวเนี่ยมันดูดซับสารอาหารจากดินเนี่ยมันไม่ใช่ดูดแต่สารอาหารอย่างเดียวมันก็ดูดพวกเชื้อราจากดิน ดูดพวก สิ่งที่ไม่ดีจากดินเนี่ยเข้าไปในลำต้นด้วยทำให้ข้าวเนี่ยเกิดอาการ เป็นกาบใบเหลืองมั่งแหละนะครับเป็นแบคทีเรีย นะครับอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นเชื้อราพวกนี้เกิดจากแบคทีเรียในดินด้วยนะครับซึ่งมันยัง หมักตัวไม่ดีพอที่เราจะเพาะปลูกเข้าใจตรงนี้นะครับมันถึงได้เกิดปัญหาโรคเชื้อราเกิดปัญหาแบคทีเรียข้าวไม่เขียวข้าวไม่โตข้าวไม่งามก็เกิดจากแบคทีเรียมัน ยังไม่มีการเพาะบ่มที่ดีครับจนเป็นเชื้อที่ดี นั่นแหละคือสาเหตุฉะนั้น อย่างแรกที่เรา ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเราก็เติมน้ำใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยเราจะไม่มีการแตะต้องใดๆเลยนะครับแม้แต่ใส่ปุ๋ยทางดินเราก็ไม่ใส่ ฉีดทางใบเราก็ไม่ฉีด นะครับจนกว่าข้าวเนี่ย มันจะเข้าไปสู่สภาวะจำศีล เพราะว่าถ้าข้าวแบบนี้คุณไปใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยคุณเห็นข้าวแบบนี้โอ้โห น่าใส่ปุ๋ยมากเลยนะครับเนี่ยข้าวแบบนี้ ถ้าคุณไปใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ย ข้าวจะใบเฟื้อนะครับ หนึ่งเลยนะครับข้าวจะใบเฟื้อสองเชื้อราจะมาสามแมลงจะเกิด และจากที่คุณจะไม่เสียเงินค่าปุ๋ยค่ายาเลยเนี่ยคุณก็ต้องเสียเงินค่าปุ๋ยค่ายา และข้าวคุณก็จะได้รับโรคแบคทีเรียต่างๆนะครับอย่าไปโฟกัสไอ้จุดที่ผมเคยบอกว่า ข้าวมะลิเนี่ยมันเป็นข้าวที่ไวแสงนะครับไวปุ๋ยด้วยแล้วก็ เราต้องการต้นแค่ศอกเดียว คุณฟังดีๆนะ ข้าวมะลิเนี่ยเราต้องการต้นแค่ศอกเดียวผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะปลูกกันเดือนไหนปลูกกันมากี่เดือนปลูกกันมากี่วันเนี่ย ผมต้องการแค่ ให้ต้นข้าวเนี่ย ได้หนึ่งศอก นะครับใบหนึ่งศอกขอแค่นี้ แล้วคุณจะได้ผลผลิตที่ดีข้าวไม่ล้มนะครับ แต่ถ้าคุณไปมองว่าโอ้โหคุณจะให้มันเขียวให้มันงามให้มันโตให้มันสูงอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ไปโฟกัส ต้นมันนะครับ มันจะกลายเป็นข้าวเลื้อยข้าวหลายป้อง และกว่ามันจะเริ่มออกรวงในเดือนตุลาเนี่ยมันล่อไปห้าหกป้องห้าหกป้องปุ๊บก็กลายเป็นข้าวเลื้อยข้าวล้มเสร็จแล้วรวงก็กระจูเดียว นะครับรวงนิดเดียว เกิดจากข้าวมันงามจัดนะครับงามต้นเลี้ยงแต่ต้นเลี้ยงแต่ใบ นะครับแต่มันไม่ได้เลี้ยงรวง นะครับฉะนั้น ผมไม่ได้บอกคุณว่า ไม่ให้ใส่ปุ๋ยผมให้คุณโฟกัสที่ต้นกับใบก่อน นะครับว่าต้นมันเนี่ยมีขนาดจะได้หนึ่งศอกยังใบเนี่ยมีขนาดได้หนึ่งศอกยังถ้ามันได้ ต้นหนึ่งศอกแล้ว ใบหนึ่งศอกแล้วตามสิ่งที่เราคาดหวังปุ๊บคราวนี้คุณก็รอครับรออย่างเดียว คอยเดินสำรวจดูแปลงนาว่ามีหนอนกอไหม สำรวจแปลงนาว่ามีเชื้อราไหม นะครับหรือว่าเราควรจะต้องดูแลบำรุงตรงจุดไหนไปอีกไหมอย่างเงี้ย นะครับ ผมอยากให้คุณโฟกัสแบบนั้นนะครับไม่ใช่ไปโฟกัสแต่จะเอา ต้นสูงใบสูงอย่างเดียวนะครับ และไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผมถามคุณหน่อยว่า มันมีต้นทุน ที่เพิ่มมากขึ้นตรงไหน นะครับ มันมีต้นทุนเพิ่มตรงไหน สิ่งที่ผมอธิบายมาเนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนนะครับเหมือนคนที่ปลูกต้นปีอ่ะทำไมถึงไม่ใส่ปุ๋ยเลย นะครับ ทำไมถึงไม่ทำอะไรเลยรอแค่น้ำใส่แค่น้ำก็เพราะว่าเขาได้ขนาดลำต้นกับขนาดใบที่ต้องการแล้ว นะครับแต่ถ้าเราอยากจะลดต้นทุนโดยที่เราไม่แตะเคมีเลยนะครับง่ายๆก็ใส่ พวกมูลสัตว์ลงไปในขณะที่เราทำดินก่อนเพาะปลูกสามเดือนนะครับก็คือการไถตากหน้าดินการไถ ตากแดดการไถผสมมูลสัตว์ให้เกิดแบคทีเรียดีเพื่อให้รากข้าวเนี่ยตอนเราหว่านไปเนี่ยเขาได้กินสารอาหารที่ดีนะครับมันก็จะเติบโตเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาปุ๋ยเลยนะครับแต่ก็อีกแหละ ชาวนาทำตามกัน นะครับแต่ถ้าคนไหนที่เข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายก็คือ ต้นได้หนึ่งศอกใบได้หนึ่งศอก งดการใส่ปุ๋ยได้เลยครับ และเอาปุ๋ยตรงนั้นอะไปใส่เมื่อมันเริ่มต้นกลมในประมาณวันที่หนึ่งนะครับ ถึงยี่สิบห้ากันยาเนี่ยคุณสังเกตต้นกลมเลยนะครับ ถ้ากลมเมื่อไหร่ก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับมันจะไปเลี้ยงรวงแล้วไม่เลี้ยงใบแล้วนะครับและสิ่งที่มันขาดไม่ได้ที่เราอยากให้ทุกท่านทดแทนมากที่สุดก็คือทางใบ นะครับเพราะว่ามะลิเนี่ยถ้าเราใส่ทางดินมากปัญหามันเยอะนะครับแก้ยาก โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็คงได้ความรู้แหละนะครับไม่ได้ก็ได้แหละ ก็ตามความเข้าใจของแต่ละคนนะครับเข้าใจแบบไหนก็ทำแบบนั้น แต่ถ้าอยากได้ผลผลิตแบบลดต้นทุนมันก็ต้องทำแบบที่ผมอธิบายเนี่ยครับง่ายเพราะว่าผมทำมาหลายรอบแล้วมันก็โอเคนะ โอเคครับ